สวัสดีครับอยู่กับทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้างครับ เราอยู่กันที่จุดเทดินฝั่งทิศตะวันตกครับ ของหน้างาน วิ่งขึ้นจากบ่อมาครับ เทสบายๆแล้วครับ จุดนี้นี่ พอเทเต็มพื้นที่แล้วเนี่ยเราก็จะใช้แทรกเตอร์ครับ ปาด แล้วก็ขึ้นวิ่งกันชั้นสองแล้วครับ ดูจากสภาพดินแล้วน่าจะไม่มีปัญหาครับ เอาถอยมาเมก้าแดง หนุ่มอันครับ นี่ถอยเทสบายๆครับ มาแล้วครับพี่ตี กับ เจ้ารถคู่ใจครับเจ้ายอดอัศวิน คันเก่าคันเดิมครับ วันนี้ขับเองครับ โอ้ถอยมายัดเลย เทกันให้ดูจ้าๆครับ โอ้โห นี่ครับ ดินติดกระบะด้วยครับ อ้าวดาบครับ หายแล้วครับ มาแล้วครับพี่ทูล หรือว่าเสียทูลของเรา กับฉายาผู้เฒ่าแต่งครับ แรงนะครับ รถนี่ก็วิ่งกันขึ้นมาไม่ขาดสายแล้วครับ บนจุดเทดินนี่ลงไปแป๊บเดียวก็ได้ขึ้นมาแล้วครับเทใกล้เหลือเกิน เทสบายๆแบบนี้ก็วิ่งเอาวิ่งเอาแล้วครับ นี่ครับคันหนึ่งออกคันหนึ่งก็เข้ามา ลักกี้เหลืองครับเสียตาล วิ่งมาถอยเท สบายสบายแล้วครับ โอ้ โอ้โหถึงที่เลยครับ นี่ ก็จะลำบากหน่อยเวลาแซะดำแล้วครับดินก็จะติดดีพอสมควรเลย นี่ครับบริเวณแคมป์ที่พักนะครับ นี่ที่มองเห็นเป็นหลังคานี่ก็เป็นแคมป์ที่พักแล้วครับ วิ่งวนไปแล้วก็ถอยมาเทครับ นี่ครับ ดินแบบนี้ก็จะประหยัดน้ำมันหน่อยครับ ไม่ต้องใช้แมคโครรับครับฝั่งนี้ เนื่องจากเป็นบริเวณกว้างครับ ก็จะตัดยอดแล้วก็ขึ้นชั้นสองเลยครับ นี่ครับ เสียงแต่ลั่นแล้วครับ ใกล้เวลาเลิกงานแล้วครับ ได้อะไรมาอีกครับ พี่ต้น อ้าว นี่แหละครับเห็นตัวเดียววะ มันมีสอง เออเมื่อวานมันมีสามบัดนี้ เสียฟันได้ไปตัวหนึ่ง ตัวสำคัญนี่ละ เออ ได้แล้วครับ หนูครับ ถ้าใครตามมาจากคลิปเมื่อกี้นี่ ก็จะรู้แล้วครับว่าได้มาจากจุดไหนครับ จุดบริเวณที่พี่ต้นกับป๋าเจาะ ทำการ สาดขี้เลนนั่นเลยครับตรงฝั่งน่ะ หากินหมานพอสมควรครับคนนี้ หมานทุกอย่างครับ วันนี้ปลาไหลสองหนูหนึ่งครับ เดี๋ยวเย็นๆก็จะไปเอาอีหนูอีก <laughs> กลับมาแล้วครับพี่ทุน ไวเหลือเกิน วันหนึ่งก็มี ห้าสิบหกสิบเที่ยวแล้วครับ อ่าฮะ ทักทายครับ มีทักทายด้วยครับ นะฮะ พอครับโอ้ นี่ครับ ตบได้ก็ไม่หลุดแล้วครับดินเหนียวครับ ดินดำเรียกว่าขุดกันจนเหนื่อยแล้วครับ อ้าวหนืดครับหนืดครับ หนืดครับจุดนี้โอ้ย มีเสียวครับ คึกครื้นแล้วครับ บรรยากาศก่อนเลิกงาน พอจะเลิกงานก็จะเหยียบเอาเหยียบเอาแล้วครับ ทำเที่ยวครับ พอเลิกงานก็จะมาจอดเสาะดำกันแล้วครับ โอ้ย มีเสียงเหมือนกันครับ เอ้ย เสียงลั่นๆครับ นี่ครับ ลากันไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ